สวัสดีครับพบกับผมปีชาเช่นเคยนะครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by winwinpool นะครับวันนี้เรามาดูในเรื่องของหัวเจ็ทสปานะครับของตัว hayward นะครับ ตัว hayward ก็มีคนนิยมใช้กันเยอะนะครับ เนื่องจากว่าโอเคชื่อของแบรนด์ก็มาตรฐานแล้วก็งานสินค้าก็มาตรฐานนะครับของ hayward ถ้าเป็น ตัว2ท่อนะครับ2ท่อคู่นี้ก็จะมีนะครับ เป็น เขาจะแยก part กันนะครับ แยกส่วนกันในตัวที่เป็นตัว body นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับตัว body นะครับ อาจจะมาพร้อมกันเป็นแบบนี้มีอยู่2รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่เป็นท่อ คู่ 1 นิ้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นนะครับ 1.5 นิ้วนะครับมี2รุ่นนะครับ ตัวที่เป็น1 นิ้วนะครับรหัสที่ใช้นะครับก็คือ sp14341 Paka นะครับ ถ้าเป็นตัว body เขาจะใช้คำว่า PAKA ลงท้ายนะครับ โอเค ตัวนี้คือนะครับ1 นิ้วนะครับ ตัวนี้1 นิ้วนะครับ ส่วนที่เป็นตัวนิ้วครึ่งนะครับ ก็จะใช้รหัสนะครับ sp1434 PAKA นะลงท้าย PAK เหมือนกันนะครับ ด้านหน้านี่เหมือนกันนะครับ ขนาดเท่ากันแต่ต่างกันที่ท่อนะครับ ตัวนี้เรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการ ใช้งานนะครับ วิธีการต่อพอเราเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ดูเข้าไปถึงข้างในนะครับ มันมีความแตกต่างกันนะครับ รู2รูที่ มีขนาดไม่เท่ากันนะครับ รูตัวนี้จะเล็กกว่า รูด้านล่างจะเป็นรูที่ใหญ่กว่านะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ มันต่างกันเพื่ออะไรลองมาดูนะครับ เราดูสังเกตดูทั้งรุ่นนิ้วครึ่งและรุ่น1 นิ้วนะครับ ก็จะมีเขียนว่า top นะครับ ท่อตัวนี้ top air นะครับ ส่วนตัวนี้จะเขียนว่า water นะครับ มันหมายความว่า เวลาที่เราติดตั้งเนี่ย ตัวนี้ top ก็คือมันจะต้องอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับถ้าดูตามลายการติดตั้งนะครับเนี่ยท่อบนที่เขียนว่า air ให้มันอยู่ข้างบนที่เขียนว่า top นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นท่อน้ำนะครับให้วางด้านล่างนะครับ เราจะใช้กี่หัวนะครับ ก็สามารถพ่วงกันไปได้นะครับ จำนวนหัวถ้ามันมีเยอะนะครับ เราก็ใช้ air valve เยอะหน่อยนะครับ พ่วงลักษณะแบบนี้นะครับ ในการต่อพ่วง ก็ <coughs> ตัวนี้นะครับ สังเกตเห็นว่าจะมีตัวฝาปิดมาด้วยเขียนว่า top ไว้อยู่นะครับ กรณีที่เราไม่ได้ใช้สายลมในการพ่วงก็พวกนี้ ถ้ามันหลุดอยู่หรือว่าไม่ได้ต่อมาก็ทากาวอุดไว้นะครับ ตัวนี้ เป็นท่อลมนะครับ ที่เขียนว่า Air ก็คือ ต่อไปเข้า Air Valve นะครับหรือถ้าเป็นมีปั๊มลมก็ต่อไปเข้าปั๊มลมนะครับทำไมถึงต้องติดตั้งแบบนี้นะครับที่ถูกต้องต้องติดแบบนี้นะครับให้ลมอยู่ข้างบนให้น้ำอยู่ข้างล่างเนื่องจากว่าลม โดยธรรมชาติแล้วมันก็จะมีความเบา นะครับกว่าน้ำถ้าให้เราเมื่อไหร่ถ้าเราให้กลับกันปุ๊บให้น้ำมาอยู่ข้างบนนะครับน้ำโดยธรรมชาติมันก็จะมีแรงมีน้ำหนักเยอะกว่านะครับเวลาที่ระบบมันหยุดนะครับ ตัวน้ำก็จะไหลเข้าไปนะครับอาจจะมีการลิกเข้าไปที่ท่อของด้านลมได้ก็อาจจะเกิดปัญหานะครับ จะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับหรือแม้กระทั่งการติดแนวนี้ก็ ไม่สมบูรณ์นะครับที่ถูกต้องต้องติดแนวนี้เท่านั้นนะครับติดตั้งเข้าไปวิธีการติดตั้งเราลองมาดูนะครับ ตัวนี้คือ เป็นหัวนะครับตัวหัว หัวด้านหน้านะครับหัวจ่าย ก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับของ hayward ก็จะมีแบบนี้นะครับแบบนี้ก็จะใช้รหัสนะครับ โอเคเราดู sp14341 Paka+pakb นะครับพวกนี้ลงท้ายด้วย PAKB ตัวนี้เหมือนกันลงท้ายด้วย PAKB นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวที่ สามารถเวลาที่จ่ายน้ำเข้ามาเนี่ยตัวด้านหน้าจะสามารถสวิงได้แบบนี้นะครับใครที่ชอบความสวยงามในการจ่ายโอเค เป็น สกรูสวิงแบบนี้ก็ใช้ตัวนี้แต่ตัวนี้จะมีราคาที่แพงกว่านะครับที่ตัว body ของมันนะครับ พิมพ์รหัสมาแล้วเรียบร้อยนะครับ1436นะครับมีรหัสมาด้วยนะครับ ลองมาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับส่วนตัวนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะหมุนนะครับสวิงได้แต่ว่ามีข้อดีก็คือ ไอ้เจ้าตัวนี้สามารถที่จะปรับได้ด้านหน้านะลอง ตัวนี้ปรับ ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ โอเค ปรับความเบาความค่อยของตัวนี้ได้นะครับ โอเคเรามาดูกันวิธีการต่อใช้งานนะครับตัวนี้โอเค ตัวนี้ต้องต่อเข้าไปก่อนนะครับ โอเค ก็ล็อกให้สนิทนะครับ ก็ค่อยใส่ตัวนี้เข้าไปตัวนี้สำคัญอย่าลืมนะครับตัวนี้ ลงเข้าไป โอเค เท่านี้เองนะครับส่วนเวลาที่เราติดตั้งนะครับเวลาที่เราจะฝังไว้ในแบบนะครับก็ต้องดูให้ดีนะครับ ก็คือนะครับตัวนี้ คือ พอเราต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตัวนี้ให้มัน โผล่พ้นนอกแบบนะครับ ออกไปเวลาที่ปูกระเบื้องแล้วเสร็จเนี่ยให้มันมา ชนระดับประมาณนี้นะครับตำแหน่งกระเบื้องก็คือตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ นะครับ ถ้าตัวนี้ยุบเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีปัญหาในการหมุนตัวนี้เข้าไปไม่สุดนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ ต้องทำอุปกรณ์มา modify กัน ยุ่งยากนะครับ เพราะนั้นการต่อต้องเนียบนิดนึงนะครับโอเค ขั้นตอนที่สำคัญก็คือการวางนะครับ หัวตัวนี้นะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มนะครับให้ถูกต้องวางตำแหน่งแบบนี้นะครับแอร์ข้างบน water ข้างล่างให้ถูกต้องนะครับตำแหน่งในการที่จะเข้าไปในแบบวางให้ถูกต้องนะครับ การพ่วงโอเคมีกี่หัวนะครับ ถ้าเราคำนวณไม่ถูกว่าจะใช้ air valve กี่ตัวนะครับ ก็ โทรเข้ามาสอบถามที่ winwinpool ได้นะครับ หรือไม่ก็ติดต่อฝ่ายขายนะครับ อยากได้ราคาพิเศษ นะครับก็ 02 508 1326ถึง7นะครับ หรือ 02 508 1363ถึง4นะครับ ต่อฝ่ายขายก็ 103ถึง107 นะครับ เทคนิควิธีการใช้งานก็เข้ามาหาผมที่ออฟฟิศได้นะครับ ผมอยู่ทุกวันนะครับ ส่วน หัวนี้ก็ติดตั้งเหมือนกันนะครับกับตั้งเหมือนกันก็กับหัวนี้นะครับถ้ารุ่นแบบ 2 ท่อมีนะครับ2รุ่นหลักๆ ประมาณนี้นะครับ body มี 2 รุ่น ตัวหัวจ่ายด้านหน้านะครับมี 2 รุ่นนะครับ ก็เป็นของ hayward มาตรฐานนะครับ ก็มีสินค้าไว้คอยบริการนะครับตลอดนะครับ เข้ามาดูที่ออฟฟิศได้เลยนะครับสำหรับผมปีชาก็มี เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะอธิบาย ในของ hayward ก็จะเป็นแบบท่อยาวนะครับ ก็ พบกันในรอบถัดไปขอบคุณครับ